เชิญคุณสมหวังค่ะ
มาครับ
เชิญนั่งครับ
ครับผม
อ๋อเป็นไงบ้างครับไหนดู
นี่ครับ portfolio สะสมงานครับ
เตรียมมาใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวยังไงขอตรวจสอบ นิดนึงแล้วกันนะครับ ครับผม
อันนี้เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ
ที่นี่องค์กรของเราสุจริตโปร่งใสไร้สินบนนะครับแต่ถ้าอยากไปสินบนเชิญทางนู้นครับ
มานี่เลยจ้า มาติดสินบนที่นี่เลยจ้า
ครับ
สุจริตโปร่งใส ไร้สินบน ประเทศไทยเจริญเจริญ